สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะ ผมแค่แวบเข้ามาไลฟ์เล่นๆนะเอาจริงไม่ได้ ระหว่างรอเฮียปิ้นเดินกลับบ้านแล้วเฮียปิ้นให้เปิดประตูทิ้งไว้ ผมก็เลยยังเข้าบ้านไม่ได้ครับ ตอนนี้อยู่บนรถ แต่ว่าถึงบ้านแล้วนะ ถึงบ้านแล้ว ทุกคนเป็นไงบ้าง ผมแวะมาคุยเล่นด้วยแค่แป๊บเดียวนะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะต้องเข้าบ้านแล้ว ผมยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยเนี่ยวันเนี้ย รูปที่ถ่ายอาหารลง ไอ จี นั่นคือยังไม่ได้กินนะ น่ากินมาก อืม ผมซื้อน้ำผลไม้มากินทุกคนอร่อยโคตร ขอกำลังใจในการอ่านหนังสือ สู้ๆนะคะ เดี๋ยวก็สอบเสร็จแล้วนะ อดทนหน่อยนะจ๊ะ วันนี้ทำอะไรเหรอ วันนี้ไปถ่ายงานมาครับ ที่บ้านพี่ออฟ เสร็จปุ๊บก็ไปไหว้ผู้ใหญ่มาต่อ หนาวไหมวันนี้ไม่หนาวครับ วันนี้ผมใส่เสื้อแขนยาว แต่ผมพับแขนเสื้อเฉยๆ หิวมากทุกคน วันนี้ผมกินแค่ข้าวเที่ยงไปมื้อเดียว หลังจากนั้นผมก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย จนถึงตอนนี้ นี่นี่ผมใส่เสื้อแขนยาวทุกคน ยาวไม่พอแถมเสื้อตัวใหญ่มากด้วย Love you for มินมากสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอโทษที่ไม่ได้บอกใครเลยนะว่าจะมาไลฟ์ เพราะว่าแค่จะแวบมาไลฟ์รอเฮียปิ้นเฉยๆนะ เข้าใจไหม ขอกำลังใจ ขอกำลังในการกินหึอะไรครับเนี่ย คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะ เหนื่อยฮะ เหนื่อย วันนี้ขับรถรวมๆแล้วก็ประมาณเกือบ ไปบ้านพี่ออฟก็เกือบสี่สิบโล กลับอีกก็จะเกือบห้าสิบโลได้ วันนี้ขับไปเกือบร้อยโลแล้ว ทุกคนเป็นไงกันบ้างเนี่ย confirm เสื้อต่อได้ไหมคะ วันนี้ขนน้องหมาติดเสื้อเต็มเลยเนี่ย ผมต้องไปซักแล้วเนี่ย ไปเล่นกับน้องหมามา ขอกำลังใจในการตื่น ไปทำงานตอนเช้าหน่อยค่ะ ตื่นเธอเช้าไทยตื่นหน่อยนะโธ่นึกว่าเฮียปิ้นไม่ใช่ครับ ทุกคนก็ต้องดูแลพี่ป๊ากอายุเท่าไหร่แล้วคะ พี่ป๊ากอายุยี่สิบแปดแล้วครับผม โตแล้วใช่ไหมแก่แล้วอ่ะหนูทำพอร์ตอยู่พี่ป๊ากสู้ๆนะคะ พี่ป๊ากสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลย คุณอะไรเนี่ย คุณตังเมบอกว่าคิดถึงคิดถึงเหมือนกันนะครับผม แต่น้ำหนักพี่เกือบร้อยโลเฮ้ยผมก็อีกไม่นานก็จะสูสีแล้วสู้กันได้อยู่ พี่ป๊าอายุเท่าไหร่คะ พี่ป๊าอายุสิบแปดได้ไหม บวกสิบปี จะส่งเพลงให้พี่ป๊าทุกวันเหรอเอ้ยมันต้องอย่างนี้ดี นี่ผมซื้อข้าวมาแล้ว ผมอยากจะอวด ผมซื้อผัดไทยวุ้นเส้นมาหนึ่งห่อ เพราะว่าไดเอทก็เลยกินได้แต่วุ้นเส้น แล้วก็ซื้อผัดสุกี้แห้งมาอีกหนึ่งห่อ แล้วก็ซื้อน้ำผลไม้มากินเล่น อ่า มีคนกลับมาแล้ว เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งผมปิดไลฟ์แล้วนะ เพราะว่าหิวข้าวมากเลย ทุกคน ช่วงนี้หล่อขึ้นนะอุ้ยขอบคุณครับ ผมว่าผมอาจจะหน้าเล็กลงน้ำหนักลดแขนก็เล็กลง หน้าผมตอบแล้วเนี่ยเว้าหรือเป็นเงาก็ไม่รู้สักอย่างน่าจะผอมลงมาก สิบแปดได้หน้าเด็กมากไม่เด็กครับแก่แล้วนะ คิดถึงมากคิดถึงเหมือนกันนะครับทุกคน ขอกำลังใจในการตื่นเรียนเช้าหน่อยค่ะ เอ่อก็ตั้งนาฬิกาปลุกนะคะนี่แหละคือกำลังใจที่ดีที่สุดตั้งกำลังใจเพื่อเอ้ยตั้งนาฬิกาปลุกสงสัยผมจะทำงานเยอะไปจริงๆแหละ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเดี๋ยวกินคนเดียวสองอย่างเลยนะโอ้ปกติผมกินสามอย่างเลยครับแต่วันนี้ผม ช่วงนี้ผมทานน้อยลงฮะพยายาม พยายามลดน้ำหนักพี่ปาหน้าใสมาก ใส่หัวไปหรือเปล่าคะไม่ใช่ใช่ไหม เราเล่นครับใช่ฮะหน้าเล็กลงมั้งฮะแต่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปคลินิกเลยเดี๋ยวว่าพรุ่งนี้จะแวะไปคุยคลินิกสักนิดนึง พี่ปาร์คตัวเท่านี้นี่แค่นี้ จริงใครถาม ทำไมหน้าตอบ คุณพลอยแซดดี้นะครับเป็นไงมั่งไปแข่งร้องเพลงผมยังติดตามอยู่ห่างๆนะสู้ๆนะผมเป็นกำลังใจให้เสมอ พี่ป๊าสูงเท่าไหร่คะนั่นแหละค่ะเท่าไหร่เลยล่ะค่ะ <laughs> โอ้ยด่าแกงตัวเอง ช่วงนี้ผมกำลังแบบลดน้ำหนักอยู่ผมสูงร้อยเจ็ดสิบสี่ฮะถ้าออกงานก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอะ ได้ปะไม่ได้ใช่ เอาร้อยเจ็ดสองร้อยเจ็ดสามก็ได้เอาร้อยเจ็ดสี่แล้วกันขอร้อยเจ็ดห้าเหอะแล้วแต่ตามอารมณ์ครับส่วนสูงผมขึ้นตามรองเท้าฮะ แกงตัวเองผ่านไลฟ์ แก้มหายเลยเหรอโอ้ย ไม่รู้ว่ามีแก้มดีหรือเปล่าแต่ว่า มีมั่งไม่มีมั่งช่วงนี้ก็พยายามแบบกินน้อยอยู่เนี่ย พี่ป๊ากสู้ๆการทำงานสู้ๆครับผมทุกคนอดใจรอเชื่อใจป๊ากผมหน่อยนะเพราะว่า จริงๆมันมี อี พี ก่อนหน้าที่มีน้องนัทกับทอมมี่ไปเป็นแขกรับเชิญเนี่ยผมไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เลยนะเนี่ย Some English please. Hi international fan นะครับผม Thank you for always support me นะครับผม If you missing me please watching my เชื่อใจป๊าก Channel <laughs> จะไลฟ์แบบจริงจังวันไหนคะ ไลฟ์แบบจริงจังก็ คิดไม่ออกเลยทุกคนนี่ก็เหมือนจะเริ่มไลฟ์จริงจังแล้วนี่คือ รอเฮปปิ้นกลับมาถึงบ้านก็จะ เดี๋ยวต้องปิดไลฟ์แล้ว แค่คิดถึงทุกคนเฉยๆเลยแบบมีเวลาแป๊บนึงก็เลยเปิดไลฟ์นี่ยังอยู่บนรถอยู่เลยทุกคนเปิดไฟรถเอาใช้แสงจากไฟรถ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะช่วงนี้ฝุ่นก็เยอะอากาศก็หนาวโควิดก็ต้องระวัง เฮ้ยนี่มีคนทำแมสมาฝากผมด้วยครับ นี่แมสเขียนมาชื่อปาร์คดูดิเท่อะ หูใหม่เอี่ยมเลยเพิ่งใช้วันนี้วันแรกเลยครับทุกคน อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะจ๊ะเข้าใจไหม อย่าดื้ออย่าซนหัดเป็นเด็กดีกันบ้าง นะจ๊ะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ป่วยนะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงน่าจะแพ้ขนน้องหมาเมื่อมัวแต่ไปเล่นกับน้องหมามา พี่ป๊ากก็ด้วยนะได้เลยครับทุกคนขอมุกหนึ่งมุกครับจาน เคยรู้จักถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บตอบปั๊บป่ะ อ่าถามปั๊บ เนี่ยไม่มีคนเล่นด้วยเดี๋ยวหาหาคนมาเล่นด้วยดีกว่า หาหาหาคนมาเล่นด้วยดีกว่าโถไม่มีคนเล่นมุกด้วยเลย จานฟิล์มจานฟิล์มมา มาถามปั๊บตอบปุ๊บนี่ผมต้องแบบเรียนเชิญคุณฟิล์มเดอะเฟสเลยนะ เท่จริงคนเนี้ย ฉันรักเธอตลอดไปโหแฟนคลับต่างชาติน่ารักมากเลย คิดถึงจังเลยครับพี่ฟิล์มมา สวัสดีครับจานโอ้ทำไมหน้าใสขนาดนี้
ตอบปุ๊บ ตอบปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เฮ้ยถามปั๊บนี่ดิถามปั๊บนี่ปั๊บโปเตโต้อะ
ถามทำไมเราทิ้งไว้กลางทางนี่
เออปิดปิด เออปิดดีกว่าปิดมือออกจากไลฟ์กูเนี่ย
โอเคโอเคบายแค่นี้แหละ
เฮ้ย เออเล่นไลฟ์เขาอย่าใส่เสื้อเอ้ยเขาต้องใส่เสื้อดิโหโป๊แฟนคลับพี่เด็กๆเยอะเฮ้ย
โอ้ย ผมไม่เล่นฟิตเนสเลยเนี่ย
โชว์ โอ้โหโชว์กล้ามอะไร
สามเดือนแล้วสามสามปีกว่า
โอ้จานนี่เขาโชว์มาโชว์โอ้มาโป๊ใส่ไลฟ์ผม เดี๋ยวแฟนคลับผมนี่ตามไป follow คุณเป็นหมื่นนะ
ฝากด้วยนะครับ ไอ จี ฟิล์มจิรายุครับเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนใครที่ follow อยู่ก็
ไม่เห็นชวนพี่เตะบอลเลย
ฮะตามติดตามพี่ปาร์คด้วยนะครับ
ไม่เห็นชวนพี่ไปเตะบอลเลย เอ้ยน่ารักว่ะไม่เห็นชวนพี่ไปเตะบอลเลย
ฮะ
ไม่เห็นชวนพี่ไปเตะบอลเลย
โอ้โหพี่ ช่วงนี้เดินก็เป็นตะคริวแล้ว
ไม่จริงปะเนี่ย
<laughs> ไม่ไหวไม่มีใครเตะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ชวนไปเตะ เดี๋ยวพาไปเคาะสนิม
ได้ ได้เลย
เออมาโชว์กล้ามเดี๋ยวเทรนเนอร์ไม่มีที่ยืนหรอกหูเกินไป
<laughs> ไปแล้วไปตีป้อมก่อนเดี๋ยวมา
โอเคโอ้โหแล้วบอกฟิตเนสโอเคคิดถึงน้องชายครับ
<laughs> สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ น้องฟิล์มเขามาโชว์กล้ามแล้วเขาก็ไปนะทุกคนเขาก็แปลกแหละเนาะ ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้แฟนคลับฟิล์มถ้าเข้ามาดูผมก็อย่าลืม follow ผมด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับน่ารักมากๆจริงๆเหมือนผมเหงาแหละทุกคนโอเคผมว่าผมคงต้องไปแล้วยังไงอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆนะครับผม ช่วงนี้ก็ ป๊าอย่าพยายามโชว์กลับเลยโหอย่าให้ผมอย่าให้ผมโชว์กล้ามนะผมถกแขนเสื้อแล้วนะทุกคนนี่นี่นี่ดูผมถกแขนเสื้อแล้วนะนี่เสื้อแขนยาวนะอืมอืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราจะโชว์แบบฟิล์มไม่ได้เพราะว่าผมเป็นตะมุตะมิผมไม่มีกล้ามผมตัวเล็กนิดเดียว ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะเดี๋ยวผมไปแล้วดีกว่า คิดถึงกันก็แท็กมาหาเชื่อใจป๊ากเยอะๆนะระหว่างนี้ก็ ระหว่างนี้ก็ถ้าใคร ว่างๆคิดถึงรอดูเชื่อใจป๊าก อี พี ต่อไปก็ ฝากนะครับกรุณาเลยนะฮะ ดูย้อนหลังนะ อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะแล้วก็อย่าลืมเอ่อเปิดเสียงให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นหนึ่งวิวนะทุกคนถ้าใครยังไม่กดไลค์กด Subscribe ต้องมากดด้วยนะรู้ป่ะ อี พี ใหม่จะได้ผุดมาเร็วๆนี่วันนี้มีเรื่องน่าดีใจด้วยนะเพจเชื่อใจป๊ามีคนติดต่อมาด้วยนะเหมือนจะให้เราไปทำงานให้หูน่ารักป่ะ ผมพร้อมทำงานมากผมมีกำลังจิตกำลังใจมากๆเลย เข้าใจไหมครับทุกคนทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะไปดู ถ้าคิดถึงกันก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ เนาะดูแลสุขภาพกันด้วยนะเดี๋ยวป๊าต้องไปแล้วป๊าหิวข้าวมากๆเลย วันละหนึ่งวิวนะโอเคปะ โอเคมาแคปจอกันสักหนึ่งรูปเดียว ด้วยความคิดถึง ดูทุก อี พี แล้วเหรอวิน่ารักมากเลย ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกัน นะจ๊ะ อุ้ยถ้าเพจเชื่อใจป๊ามีคนจ้างไปออกงานนะโอ้โหจะกลับลูกค้างามๆเลย ผมจะทำอยู่สุดความสามารถเลย โอเคป่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวป๊าไปกินข้าวแล้วนะครับ ดูแลตัวเองกันด้วยนะ พี่ปุ๊กกี้เขาชื่อบุ๊กกี้นะคะ ตอนนี้เขาเป็นตุ่มแล้วคุณบุ๊กอะ เดี๋ยวผมต้องไปแล้วนะทุกคนดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมคิดถึงนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายจ้ะ